ไม่ทนแล้ว อั๋นภูวนาทออกมาพูดหลัง ซินแสเข่ง ผ่าดวงลูกชาย อุ๊งอิ๊งชินวัตร หลังจากที่ซินแสเข่งได้มีการออกมาผ่าดวงลูกชายของอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร โดยได้ทำนายเอาไว้ว่าในพื้นฐานดวงชะตานั้นจะเป็นเด็กที่ใจอ่อนใจดี เป็นผู้ที่มีครูบาอาจารย์อยู่ในตน สามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้อื่นได้ มีความเป็นเป็นผู้ที่มีความเป็นผู้นำอยู่ในตนเอง เป็นคนที่ไม่ยอมคนเป็นเด็กหนุ่มที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงกันข้าม แต่อารมณ์อ่อนไหว และมีเจ้าทุกข์อยู่ในตนชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นเด็กใจใหญ่ แต่จะมีอารมณ์ที่ขัดแย้ง ระหว่างความคิดกับจิตใจก่อให้เกิดความสับสนลังเลไม่มั่นใจ เป็นคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้น ช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็เป็นผลร้ายต่อกลับ ทำดีกลับถูกมองในแง่ไม่ดี แต่เป็นเด็กที่รู้จักปรับตัวเองได้ทุกสถานการณ์ เข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เข้ากับระดับล่างก็ได้ แต่ถ้าผูกดวงว่าเสริมบารมีให้มารดาหรือไม่ ถือว่าเป็นกลางกลางมากกว่า จะว่าดีก็ไม่เชิงจะว่าไม่ดีก็ไม่ใช่ และดวงชะตาของเด็กนั้นถ้าหากว่าวิเคราะห์ไปในตามกำหนด ฤกษ์งามยามดีที่คลอดมานั้นก็ถือว่าอนาคตก็อาจจะเป็นผู้นำก็ได้ หากแต่ต้องให้เด็กรู้จักปรับจูนจิตใจของตนเอง ให้มีความเข้าใจในความคิดและจิตใจ และล่าสุดทางด้านพิธีกรชื่อดังอย่าง อั๋นภูวนาทก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวกล่าวในรายการข่าวจบ คนไม่จบหลังจากทราบว่าซินแสเข่งผ่าดวง ลูกชายอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรไม่เสริมบารมีแม่ ให้ประสบความสำเร็จโดยอั๋นภูวนาทบอกว่าถ้าตนเองเป็นอุ๊งอิ๊งโกรธ ตนมองว่าพูดทำไม จะพูดเพื่ออะไรแล้วจุดประสงค์และเจตนาคืออะไรกัน แน่สมมุตินะว่าพี่แขกเป็นแฟนกับใครสักคน แล้วหมอดูเขาเดินมาทักว่าเดี๋ยวก็เลิกคือคนแบบนี้อยู่ในสังคมได้ไงคือเป็นคนไม่มีมารยาท โดยเฉพาะที่มาพูดในช่วงนี้ และต่อมาทางด้านแขกคำผกาก็ได้มีการพูดเสริมอีกว่า คือมันมีความไร้สาระในหลายระดับ การดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ทุกคนก็มีหมอดูในแบบรสนิยมของตัวเอง การที่มีใครสักคนเกิดมาแล้วเขาเป็นบุคคลสาธารณะ แล้วคุณเป็นหมอดูไปดูดวงเขาแล้วก็ออกมาพูดในที่สาธารณะ ที่แขกมองว่ามันไม่ได้สร้างความเสียหายให้คุณแพทองธารและลูกเลย ทั้งหมดเนี่ยมันสร้างความเสียหายให้หมอดูคนนั้น คือที่สตันไปคือ คนเราอยู่ดีๆจะมาทำลายชื่อเสียงเกียรติยศ หน้าที่การงานไปทำไม